สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา D A D channel ค่ะ
อยู่กันที่วัดไร่ขิงครับ
จังหวัดนครปฐมค่ะ
เห็นปะ
วันนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นป้ายไหมคะ เห็นป้ายไหม กลัวไม่เชื่อว่าวัดไร่ขิงจริง ยืนยันด้วยป้าย ต้อง confirm มีการ confirm อ่า เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาดูนะ เดี๋ยวจริงๆอ่ะ ก่อนมามามิโทรมา โทรมาถามเขาไง กลัวว่าเขาจะปิด ถามเขาว่าอ่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมง เขาบอกว่า เปิดให้ไหว้พระสำหรับท่านที่จะมานะคะ เขาเปิดให้ไหว้พระตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าทางพวกบ้านดินแล้วก็พวกให้อาหารปลาเนี่ยบัคคราฟอะค่ะ เขาให้แค่ห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็สังฆทานได้แค่สี่โมงเย็นค่ะ ที่เรามาเนี่ยสี่โมงเลทมาประมาณครึ่งชั่วโมง พอดีว่าเขาบอกว่าให้เป็นชุดสุดท้ายค่ะ ก็เลยโชคดีได้ถวายสังฆทาน ได้ไหว้พระ ได้ให้อาหารปลา ได้อ่าได้ไปดูบ้านดิน แล้วก็เก็บบรรยากาศได้
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่ห้าโมงเกือบเกือบเกือบจะห้าโมงเขาก็ทยอยปิดแล้วนะตรงนู้นนะ
อ๋อ ตรงบ้านดินเหรอ
ใช่ก็เมื่อกี้ที่เราเดินออกไปตรงข้างนอกไง
อ๋อเขาเขาเริ่มทยอยปิด
เขาปิดเขาทยอยปิด
โอเค งั้นเดี๋ยวไปพาเพื่อนๆไปดูรอบๆ บรรยากาศสวยงามเยอะแยะเลยเดินผ่านมาเมื่อกี้ เนาะเดี๋ยวไปดูค่ะ ไปค่ะ ตามมา
น่ะเขาจะตีกันแล้ว
ไปดูบ้านดิน บ้านดินอินทนัท
ไม่มีแล้วเพราะมันชุดใหม่ตามรถมา
อ่า
รถยศคงเรียบร้อยไปหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
ขนาดนั้นเลย
เข้าไปดูข้างในกัน น้องดาริงเอาข้างนู้นเหรอไปเอาข้างนู้นก็ได้ไป ข้างนู้นเดี๋ยวค่อยวนมาตรงนี้ได้มาถึงกัน
มีอยากว่ายน้ำเปล่า
ไม่ น้ำสะอาดนะ
เนี่ยมิ ช้างตัวนี้เดี๋ยวออกไปเจอตัวอยู่ข้างนอก เชื่อปะ
เอาที่สบายใจเลย บ้านดิน
นี่ดินเหรอ
อืม ก็เขาเขียนอยู่บ้านดิน
นี่ไงตัวใหญ่ไม่ใช่
อ่ะ ใครอ่ะพระสิทธัตถะเหรอ
ไม่รู้
น่าจะใช่นะตอนปลงผมบวช ใช่เจ้าชายสิทธัตถะไหมเนาะ ตอนที่ท่านปลงผมบวชอ่ะ น่าจะใช่เนาะ พระพุทธเจ้าอ่ะ
ใส่แว่นด้วยเหรอ
หลอกสร้าง
อ๋อ
เอา เดมอน
อันนี้
สวยนะ
อันอันนี้หน้าปลาเหรอ
<laughs>
ใครเป็นคนทำ
ทำไมดูน่ากลัวจังเลย
โอ้นี่ถ้าเป็นอบ
อ่าเขาเขียนว่าห้ามนั่งห้ามจับ
สวยมากเลย
ดินปั้นนะคะ
โอ้ตัวเองไม่มีไม่ต้องเสียใจ
Do not sit, do not touch.
เจ๊บอกว่าสันจมูกสวยมาก
วิจิตรการตา สวยงาม
นี่สวย
สวยหมดเลยอ่ะ พูดถึงอ่ะ เก่งเนาะ คนปั้นอ่ะเก่ง ตรงนี้เขาเป็นให้อาหารปลาปลาอะไรปลาสวาย ส่วนมากจะเป็นเป็นส้วายแหละ
โอ นกน่ารักมาก
อืม อันนี้ก็ทำเป็น
นกมันชอบมาแจมไง
อันนี้ก็ทำเป็นทุ่นเนี่ยเอาไว้ให้อาหารปลายาวเลย
จริงๆอ่ะเขาให้อาหารปลาแต่ว่านกอ่ะเขาชอบมาแจมแล้วเขาจริงๆเขาไม่ให้อาหารนกนะ
นกตัวนี้สียังสวยอ่ะ
ไซส์ใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
โคตรใหญ่
ปลาสวายค่ะ
สวายใหญ่ เบิ่มๆเลย
แต่ก่อนมันมีสวายเผือกหลายตัวอยู่นะ
หลบขอยืนดูบ้าง ไอ้น้ำลึกแค่ไหนอะ
ลึกแค่ไหน test ไหม
ทำไมมันดูไม่ค่อยลึกมาก
พร้อม test ไหมแม่น้ำท่าจีน
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
ตื่นเต้นเลย
วิตื่นเต้น
<laughs>
เอาไปย่างน่าจะอร่อยแหละ เนื้อน่าจะเยอะ
มาทำบุญนะไม่ได้มาทำบาปน้องเดีย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวยังเมื่อเช้า
อย่าง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นคือไปตลาดน้ำดอนหวายได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ
ใช่ใช่เขาจะมีเรือเนี่ยท่าเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ท่านี้อ่ะเนี่ยที่มีพญานาคเนี่ย
นี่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 ท่าเนี้ยที่จะไป
ไม่ข้ามไปฝั่งพญานาคนู้นใช่ไหม
ที่ก็ที่เราจอดรถเมื่อมางานวัด
อ่า นั่นแหละ
เมื่อปีสองปีที่แล้ว
มาดูนกตัวนี้เร็ว สีสวยมากเลย สีขาวอ่ะ
นกเผือกเหรอ
เราสวยป่ะ
เออตัวนี้สวยตีดูดิเออตัวนั้นสวยอ่ะ
ขาวเทา ดำ
พิราบพิราบขาวเหรอ สวยอ่ะตัวนี้
โอะ
อันนี้ทุ่นเหมือนที่เราไอหัวกระบือแหละก็เป็นแบบเนี้ย
ไม่สนใจปลาแล้วตอนนี้สนใจนก น่ารัก
เชื่องด้วยอ่ะ
เชื่องอะไรป้าจะถ่ายไปแล้วน่ะ
เออนี่ไงสวายเผือกนี่เจอสองตัวแล้วเห็นไหมในในกล้องเห็นไหมอะในกล้องชัดไหมคะ
สองตัว อันนี้ตัวใหญ่กว่า
ในกล้องเห็นไหมมีสองตัวปกติมีเยอะอยู่นะ เออนั่นไงนู่นอีกตัวหนึ่ง
ทำไมมีสีแดงด้วยอะโดนกัดเหรอ
หน้าเหมือนปลาดุก
ส่วนมาก
เอาก็ปลาดุกอะ
ส่วนมากเขาจะเกยกันอะบางคนแบบว่าให้แบบเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะแย่งกันแล้วเขาก็จะเกยกันแย่งกันทำให้มีบาดเจ็บบ้างนิดหน่อย
ดุกเกยตื้น
ปลาดุกมันต้องมีหนวดสองข้างดิ นี่สวายเผือก
มัน
โอ้
มันก็มีหนวด
ใหญ่ด้วยนะ
มันอยากหล่อมาเลยโกนหนวด ไปอะ
เออนี่ก็มีหนวดโอ๊ยแม่
ลิงอยากรู้ว่าน้ำลึกไหม
<laughs> อะไรนะ ไหนเห็นแต่ปลานะไม่เห็นเหี้ย มามีว่ามาให้อาหารปลาสวายทำไมน้องอามูบอกเหี้ย
เนี่ย
ไหนเหี้ย เมื่อกี้อุทานเนี่ย
ฟ้า
สวยว่ะ
ฟ้าลงน้ำไปดีอยากรู้ว่าลึกไหม เดี๋ยว
อือหือ
รักลิงต้องลงไป
กากาปูนนะเราเนี่ย
ฮะ
จ้า ห้ามปล่อยปลาลงแม่น้ำเหตุผลเพราะปลาใหญ่มากินปลาปลาตัวเล็ก เป็นบาปต่อผู้ปล่อยเองนะแบบเนี่ยเราปล่อยปลาไปใช่ไหมงาม ไหนมาสาธิตเรานี่เป็นปลาที่โดนปล่อย นี่เป็นปลาที่อยู่ในน้ำ
ไทยมีงามยังไง
เฮ้ยเขาไม่ถ่ายแล้วเขาถ่ายหมา
<laughs> ถ่ายมาวุ่นวายกับป้ายอะแค่นั้นแหละค่ะเป็นอันว่าแบบว่าคือก็ไม่ให้ปล่อยปลาลงแม่น้ำแค่นั้นแหละเพราะว่าปลาใหญ่มันจะกินปลาเล็กเป็นบาปกับคนที่ปล่อยนั่นเอง
เราก็ปล่อยปลาตัวใหญ่กว่า
อะไร
Genius
ฮะ
นิสัยไม่ดี สรุปโดนลุมกิน
สวยงามค่ะ
มีให้เชิญลอดท้องช้างด้วย
ตอนนี้เป็นหญ้าเทียมหมดแล้วนะคะ หญ้าเทียมจริงๆแล้วมันสวยนะ
อือฮะสวยกว่าหน้ามีอีก
อือฮึ นู่น กลางจ้อง บ่อสร้าง ไปกลางไปดูร่ม
นั่นตัวอะไรอ่ะ
เห็นไหมอะมีร่มเยอะแยะเลย
อันนี้อันนี้ตลาดร่มกลางไม่ใช่ร่มหุบ
<laughs> มาดิขึ้นมาดิลูก มา
มีขึ้นไปอ่ะ
เอา
อันนี้วัวเหรอ
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะอ๋อห้องน้ำเหรอเห็นงงเห็นว่าข้างจุดประทัด อ่าวัว
โอ
วัวมีเอ้ยวัวหรือวัวทำไมวัวหรือควายมีโหนกด้วยอ่ะหรืออูฐอ่ะ
้ วัวไม่ใช่หรอ
มีอูฐ
มันมีนมด้วยนะ น่ะมันมีนมมันวัวแหละอ๋อไม่ใช่นมนี่หว่า
<laughs> อันนี้ต้นสาระ
เร็ว
เฮ้อสาระ
ไม่พูดเฉยๆว่าเร็วๆรีบเดินมาเร็ว
ไปไปดูนู่นไปไปทางนู้น มันลูก มาไหว้พ่อแก่น้องนาริมาไหว้พ่อแก่ก่อน
มีเสียงช้างร้องด้วย
มาไหว้พ่อแก่ลูกไปขอพรพ่อแก่
อ่าฮะ เขาจะถ่าย ตอนแรกนึกว่าเขาให้ขี่เขาให้ปีนขึ้นไปหยอดเงิน
จีราฟ มาลูกมาขอพรพ่อแก่มา
ขออะไรอ่ะ
ขอพรท่านดิให้เราเจริญในเรื่องใดๆการเรียนการงานการแสดง ขึ้นมาลูกมาขึ้นมา
รองเท้าถอดยาก
ขึ้นมาสิขึ้นมาเลย
เออเออ
หายตามมามิทำไมเนี่ย อินเสิร์ตพ่อแก่
อ่า
เสียงพ่อแก่นะคะ ส่วนมากดาราศิลปินจะให้ความเคารพนับถือเกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวกับด้านการแสดงนะคะ ไหว้เพื่อให้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักใคร่ของคนในในในประเทศคนทั่วไปอะค่ะ น้องเดีย มีตรงอันนี้เขาบอกว่าให้ใช้มือลูบห้ามใช้ไม้ตี ลูบดีๆสิลูก เป็นคล้อง ได้ยินเสียงไหมนั่นน่ะ
แดดเข้าตา
<laughs> หมอมีปวดแขนอะ
แดดที่แยงตาหรือจะสู้สายตาที่แยงใจ
ลูก ปวดแขนอะ น้องดาเล้ง นี่ลูบให้ได้ให้ยินเสียงไหมอะ ขัดไปขัดมาเดี๋ยวเลขออก
มารางวัลที่หนึ่ง
ได้ยินเสียงอยู่ต้องต้องลูบแรงๆมั้งถี่ๆเร็วๆ
ทำไมจะรูปเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
ได้ยินยังได้ยินนะ <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะ
<laughs>
ได้ยินเสียงไหม
ตรงนั้นมีวัวด้วยนะ ไปดูวัวกัน
มีเยอะอยู่นะเนี่ยเนี่ย
ไปดูวัว ไปดูวัว เจ๊ชอบ เจ๊ชอบกินนม นี
ตอนเด็กๆน้อง่ดาริงก็มาขี่พวกเนี้ย
ไม่จริงตอนเด็กไม่ได้ซนขนาดนั้น ดูหน้าโคตรน่ารักเลย
สวยนะ บรรยากาศ บรรยากาศดี
โอ้ยเจ็บ
ไม่น่าเชื่อเลี้ยงมาตั้งนานกลายเป็นแบบนี้ได้ เนี่ยตอนนี้น้องดาริงก็เคยมาขี่
ว่าไงเพื่อน นี่ วัวแห่งความรัก เย็นด้วยกันเร็ว
น้องบอกว่า ตรงนี้เป็นวัวแห่งความรัก Love you
รักคนดูนะ
รักคนดูรักนะคะทุกคน
ใกล้ไปแล้ว ใกล้ไปแล้ว
<laughs> ไปค่ะ
ทำไมควายตัวนั้นมันเขาไอ้นั่นน่ะหัก เขาตั้งใจทำหรือมันหักอะ
อืมเขา เคยถามที่วัดหัวกระบือนะเขาบอกว่าเขาเรียกอะไรนะควายที่วัดหัวนี่ควายไม่ใช่วัว
หมายถึงอันนั้นทำไมเขามันหัก
ที่เขาบอกไม่ได้หักเขาเรียกว่าเขาอะไรนะจำไม่ได้นึกไม่ออกอ่ะต้องไปย้อนคลิปดูอ่ะ
เขาไม่รักเรา
เออเขาไม่รักเราเขาเรียกว่าเขาอะไรนะน้องเดียจำได้ไหมที่ว่าน้องเดียไม่ได้ไปเฮียมูไป
เขาควาย
เขาควายที่แบบนี้เขาเรียกเขาอุ้มบาทอ๋อที่วัดหัวกระบือเขาบอกว่าเขาอุ้มบาท
ใช่เหรอ
มันไม่เหมือนเนาะอันนั้นมันงงลงใช่ไหมไม่เหมือนไม่เหมือนเนาะ
เมียไม่ไปดูตัวที่มิ้นบอกเลย
มันมีมั่วค่ะ ไหน
ว่ามันหักหรือว่าเขาตั้งใจทำ
ตรงไหน
นั่นนี่เลย
อ๋อหัก อย่างนี้ชัวร์เลยค่ะ อันนี้น้องเขาหัก <laughs> อันนี้ชัวร์ค่ะน้องเขาหัก
มีรูด้วยนะ <laughs> โอ้ยเจ็บจังเลยมนุษย์
ไปไปดูตรงนู้นดิ อ่ะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี สวยเจอของวันตัวเองแล้วเนี่ย
สวยเนาะ วันจันทร์ คาถาคนเกิดวันจันทร์ อ่าอันนี้คนเกิดปีชวดคือของมามิกับน้องดาลิงเกิดปีเดียวกัน เป็นเทวดาผู้ชายเป็นธาตุน้ำนะคะ มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วย สาธุค่ะ
อืม เทวดาผู้ชาย ไปดูของเจ้ดีกว่า
นี่ของน้องเดีย ของน้องเดีย
เป็นมนุษย์ผู้ชายธาตุดินมิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นตาล
น้องเดียปีฉลูนะคะปีวัว
ไปดูของเฮียไหม เฮียเกิดปีอะไรมิ <laughs>
อ่าลายปลายนี่ปีเสือค่ะ ปีเสือ ปีเถาะ
ปีกระต่ายไหมล่ะ เรียกมาทั้งหมดนี่ก็เถาะ
นี่เฮีย ของเฮียปีมะโรงงูใหญ่ ของน้องอามู
นี่ เทวดาผู้ชายธาตุทองเลยนะเฮีย
ถ้าทองเป็นคนที่เกิดปีมะโรงนี่คืองูใหญ่
สิ่งอยู่ที่ต้นงิ้วหรือกอไผ่
สิ่งที่ต้นงิ้วหรือก็ไผ่
เท่มากอันเนี้ย
อ่าอันนี้ยายยายก็เกิด
ต้นงิ้ว
<laughs> ใช่เลย
<laughs> หมอมีกำลังสะดุดตรงนี้แต่ไม่ไม่กล้าเล่นเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่าใช่เหมือนกันแต่เจ้ช่างกล้าที่พูดออกมา
อ่ะฮะ ล่ะแล้วอันนี้ งูใหญ่ อันนี้งูเล็ก จริงๆยายก็เกิดปีมะโรงนะ ยายก็งูใหญ่ งูเล็ก
แล้วแดดดีล่ะ
ป้าเกิดปีอะไรไม่รู้เหรอ น้องเล็กไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้
อ่า นี่ปีม้า
ป้าเกิดปีหมาไม่ใช่หรอ
อ่า นี่ปีแพะ ปีวอกลิง ปีระกาไก
ไก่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 
่
ไก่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 
อันนี้แหละ ปีป๊า ปีป๊า
นี่
อันนี้ปีป๊า ปีหมา
หน้าหน้าหมาน้อยประจิ้มประเจ โห
อันนี้ปีเกิดของป๊าป๊านะคะ ปีจอค่ะ ปีหมา เป็นผีเสื้อผู้หญิง ธาตุดิน มิ่งขวัญ สิงอยู่ที่ต้นสำโรงและต้นบัวหลวงค่ะ อ่า อันนี้ปีกุล ปีหมูค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นราศีต่างๆนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ราศีนะคะ ยายค่ะ เดินเมื่อยละ แม่ เมื่อยแล้วเหรอ
ว่าจะไปถ่ายรูปตรงนู้นน่ะสวยดี
อ่า เดี๋ยวไปถ่าย
จะไปเข้าห้องน้ำด้วยพอดี เพราะว่าห้องน้ำตรงนี้ปิด เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนู้น
เก็บภาพให้ยายหน่อยค่ะ พาคุณแม่มาเที่ยวด้วยนะคะ วัดไร่ขิง แม่ชอบค่ะ
จุดประทัดอะไรเนี่ยห้องข้างจุดประทัดอยู่ไหน ห้องน้ำข้างประทัดอยู่ตรงไหน
ไป เดี๋ยวเราไปดู ในโบสถ์กัน
ทำไมนึกภาพในบทไม่ออกลืม
อืม
ตอนนั้นที่มาบ่อยใช่ไหม
ในโบสถ์ต้องมีพระชัวร์เชื่อมามิ
ข้างนอกก็มี
ข้างนอกก็มี เดี๋ยว แวบ วัดไร่ขิงพระเยอะมากนะ สวยงามงดงาม ว้าว แอลกอฮอล์ไม่ต้องฉีดหน้า <laughs> ไป
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่สะอาด
เดี๋ยวไม่สะอาด ไป มันมีจิตใจสะอาด
อื้อหือ
อ่ะ ไปไหนดี ไปหา พวกเขาอยู่ไหนกันเนาะทิ้งเราไว้เนี่ย
ไม่รู้แล้วเนี่ย อยู่ดีพวกเจ้น่าไปถ่ายรูปมันหายไปเลย
เออ หายไปเฉย
แอลกอฮอล์ใช้ทีหนึ่งอะ
ตีถือดีไม่ตีหัวหายตีสูง
แอลกอฮอล์ออกออกจากบ้านใช้ทีหนึ่งไม่หมดขวดทุกที
เออ เออ ต้องอย่างนี้
เทเล่น
ไป ไปหาพวกเจ้น้องดาลิงยายป๊าป๊า
สีลดหมดแล้วสีเทาแล้ว
วันนี้พาคนแก่มาเข้าวัด
คืองงว่าย้อมสีน้ำเงินนะแต่พอสีหลุดกลายเป็นสีเทา
เกิดทีหลังมามีแต่ว่าแก่แก่ก่อนนะคิดดู พาคนแก่มาเข้าวัด
สวยจะตาย ไม่ต้องย้อมสีเทา
เนี่ยมามีเหลือแต่คออีกแล้ว สวยนะเนี่ยแบบเขาเรียกอะไรมันอันนี้เขาเขาใช้ตุงไหมอะ
ไม่รู้ อะไรนะ
ตุงของทางภาคเหนือ
อ๋อ
หรือว่าเขาเรียกยี่เป้งอันนี้ยี่เป้งมั้ง
ไม่รู้จัก ไม่รู้
จำผิดหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ทราบนะคะ ข้างบนอะยี่เป้งใช่ไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน อะไร
อันนี้ร่มชัวร์
ลมลมขาดมาแล้ว
อ่ะเจอยาย อ่ะยายจะ
ทำหาห้องน้ำอ้าวปาไปหาให้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ยายถามหาห้องน้ำค่ะ ป้าไปหาห้องน้ำ หลับไปแล้วมั้ง
ถ่ายรูปวิวตรงเนี้ยสวย
ถ่ายแล้ว
เพราะมัน มันเขียนว่าอะไรนะ
แล้วมีวิวตรงไหน
อยู่ข้างจุดประทัดจุดประทัดอยู่ตรงไหนไม่รู้พ่อไปหาอยู่
จุดห้องน้ำเมื่อกี้ก็หมามีก็งงอยู่ว่าเขียนข้างจุดประทัดเขาหมายถึงห้องน้ำมั้งนะ
น่าจะน่าจะอยู่ข้างๆที่จุดที่เขาให้จุดประทัด
เออประเด็นคือที่จุดประทัดอยู่ตรงไหน
ก็นั่นไงแต่มันชี้ไปทางโน้นก็น่าจะอยู่นู้นหรือมั้ง
ประทัดมันอยู่ตรงไหนอะ
ป้าไปหาให้อยู่แหละ แต่ตอนนี้อีเจไปไหน
ไปไปดูซิเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ทำอะไรวะ
ไม่กลับบ้านกันใช่ไหมเด็กๆให้มาทำงาน หิวอ่ะ
น้องตอนนี้น่ารัก น้องหมา นี่ดูท่าน้องนั่ง
ให้ดูน้องหมา
น้องนั่งสง่าดี
แมวตัวที่เจอเมื่อกี้น่ารักกว่า
สันดานน้องไม่น่ารักเลยน้องเดินหนี สองรูปละสองร้อย
มาสองร้อย
อันนี้มี สร้างพ่อเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขึ้นมาใหม่แล้วก็มี ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่ทำใหม่สวยงามเลย อันนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณกัน
ก็เป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับบรรยากาศที่เราเนี่ยเก็บมาฝากเนาะ
เป็นไง สวยงาม บรรยากาศน่าน่าเที่ยวอ่ะจริงๆอ่ะยายยังชอบอ่ะยายบอกอยากมานั่งแต่เช้า
จริงๆเราเคยมาเคยเคยมาบ่อยมาบ่อยแล้วแหละแต่ว่า
มาบ่อยเออมาบ่อย
ล่าสุดที่เรามาหญ้าเทียมตรงนู้นนะเขายังไม่ได้ปูกันเลย
ตอนนี้เขาปูเป็นหญ้าเทียมหมดเลย
ปูหมดเลยตอนนี้อ๋อน้อง
มีเด็กน้อยๆ <laughs> พาเด็กน้อยมาเล่นกันเยอะ บรรยากาศดีค่ะ ลองมาเที่ยวกันเนาะ
อืมถ้าจริงๆช่วงเราเรามาเย็นแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะคนเลยไม่เยอะ
ใช่ เพราะเรามาถึงก็สี่โมงครึ่ง
ใช่ประมาณนั้นก็คือเกือบปิดละไอตัวไม่ใช่วัดปิดนะไอตัวโซนพวกบ้านดินอะไรพวกนั้น
สี่โมงครึ่งแล้ว อ่า ก็คืออย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะคะ ถ้าจะมาไหว้พระอย่างเดียวเนี่ย ท่านมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เขาเปิดให้ไหว้ โบสถ์ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นอกจากว่าพวกบ้านดินอะไรที่บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปอะค่ะ เขาจะปิดประมาณ ห้าโมง แต่น้องบอกว่า สี่โมงกว่า สี่โมงครึ่งกว่า เกือบ ห้าโมงเขาทยอยเก็บละ
ใช่
ค่ะ ก็ ว่างก็มาเที่ยวค่ะ ไม่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ เราขับรถจากกรุงเทพมาเนาะ ไม่ถึงชั่วโมงเนาะ วันนี้
อืมประมาณ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบหก สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รถไม่ติดค่ะ ขับมาจากแถวบ้านเราพระรามสองนะคะ บางขุนเทียนพระรามสอง มาถึงนี้ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพค่ะ มาเที่ยวกันได้นะคะ ฝากไว้ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ